สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้นี่เรื่องแรกที่หลาว่าสิกินแจ่วฮ้อนเนื้อแฟนบอกว่าป้าไม่กินเนื้อป้าไม่กินเนื้อ ก็เลยต้องจัดแจ่วฮ้อนหมูเด้อจ้าเด้อพี่น้องนี่แจ่วฮ้อนหมู มาแล้วนะคะสำหรับแจ่วฮ้อนเนื้อแล้วก็แจ่วฮ้อนหมูนะคะ นี่พี่น้องแจ่วฮ้อนหมูอ่ะเดือดแล้ว อันนี้ป้าแกะเลยน้ำจิ้มเทใส่
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
นะ โอ้มันห่อนคักตัวนี้ เขย่าก่อนนะคะพี่น้องอุ้ยเข้มข้นมากเลยอ่ะ1 ขวด
อุ้ย
ต่อน้ำ500 ถึง 6 มิลลิลิตรนะพี่น้องจ๋า นี่ เอาให้หมดจ้ะเสียดาย
เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยง
นี่ รอบนี้นี่เข้มข้นขึ้นแล้วกะ ละเอียดขึ้นนะจ๊ะ นี่ใส่ไปแจ่วฮ้อนหมูหอมเนาะ
อืม
หอม รอให้มันเดือดจ้ะหนูว่าไม่ได้กินหรอก
ผม ไม่มีเล็บไหมขูดบ่ออก
ให้แกน้ำจิ้มนี่บ่ได้กินดอก
เป็นไง แพ็กเกจอย่างดี
นี่จ้ะอันนี้น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มัง นี่ เห็นบ่เข้มข้นพี่น้องมาของป้าหนูเอาใส่ให้ หอมห่วยๆเลยล่ะ
จ้า กลิ่นหอมมาก
แซ่บหลาย หอมห่วยๆอยู่ รอให้มันเดือดกันจ้ะพี่น้องมาเดี๋ยวป้าก็เด็ดผักที่ป้าอยากใส่เอาเลย ผักกะแล้วแต่ผู้มักกันพี่น้องส่วนมากแจ่วฮ้อนมันก็เป็นกะหล่ำ ผักแพรว ผักบุ้ง หอมเปรย์แล้วก็พวกอันนี่ไหมโหระพาไหมจ้ะ แล้วแต่ผู้มักนะมักผักใดก็เอาใส่เด้อพี่น้องเด้อขึ้นฉ่ายมื้อนี้ ใส่ไปให้มันหอมห่วยๆขึ้นนะ เป็นเมนูครอบครัวนะจ๊ะ วันปีมงปีใหม่สงกอกสงกรานต์นะพี่น้องหยุดหลายมื้อนี่จัดไปโลดจ้ะ แซ่บๆนำกัน หอมคักว่ะ เดี๋ยวนะเมืองหมูพี่น้องอันนี้หมูพี่น้องเพิ่นบอกว่าหมูสันอะไรนะ
ไอสันคอหมู
สันคอสันคอหมูนี่พี่น้องนี่ล่ะไปซื้อมาอยู่แมคโครแหม รอบก่อนเอามาเฮ็ดกินกับอีแม่เฮ็ดอันหมูกระทะแซ่บแซ่บแต่บ่รู้จักว่ามันเอิ้นว่าหมูหยัง เนื้อนี่นุ่มคักพี่น้อง
อุ้ย กระเด็นกระจาย
นี่ใส่ไปเลยป้าทีเดียว คักขนาดเด้อจ้ะเด้อ เห็นไหมมันเดือดแป๊บเดียวมันก็เดือดป้าใส่อีกเลยเชื่อหนูหนูลองมาแล้ว
หนูลองมาแล้วแป๊บเดียวเกลี้ยง
แป๊บเดียวเกลี้ยง ใส่ไปเลย อยู่ข้างล่างก็มี
นี่นี่แม่
นี่ กะหล่ำอร่อยนะหนูชอบกิน โอ้ยมึงพี่น้อง ตอนเนื้อหมู พอแล้วแหละอ้วนแหม
ใส่ยับเลย
โคตรโพมากนี่มันฉินตอนนั้น ปลาชอบแบบสุกๆใช่ไหม
ใช่
เราจะใส่ให้ อันนี้แจ่วฮ้อนหมูเด้อจ้ะเด้อ มึงพูดไต่มันจะคว่ำไหม เนี่ย มึงพี่น้องเห็นบ่ หลาดใส่เส้นน้ำเด้อ แสบแห้งจ้ะเหนียวหนุ่มหอมห่วยๆอ้าวปฏิบัติการพี่น้องจ้าบัดที่นี่กินข้าวแลงแจ่วฮ้อนนำกันเด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้หลาพากินและครอบครัวกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ
จ้า
โอ้ยฮ้อนคักเส้นไหมข่อยบ่ได้ตัดอีกแล้วลืมว่าเป็นหยัง สายสูบสูบเอา
ขอชิมก่อน
มันร้อนนะอ้วนเป่าก่อนนะ นัวบ่ เป็นนั่นแหละ
อร่อยว่ะ
เอาจริงๆอย่าโกหก
เออจริง ปรุงมาพอดีเป๊ะเลย
อย่าโกหกคนดูนะ
จริงจริงจริง
เพราะว่าคนดู ลูกค้าเขาซื้อไปมันก็ต้องแซ่บนะพี่น้อง
พี่น้องทางใต้ก็สั่งเยอะเหมือนกัน
ทั้งหมู มีแจ่วฮ้อนหมูแจ่วฮ้อนเนื้อด้วยพี่น้องแพ็คคู่ก็จะได้ทั้งซุปแล้วก็ได้น้ำจิ้มนะคะ เอาโซยตะละลากัน กินให้หมดได้เจ้า หอมแซ่บไร
กินข้าวกันนะครับ
เมืองจ้ะ น้ำจิ้มดูดิ
ตั้งตายไม่มีแบบนี้ให้กินนะครับต้องสั่งไปลองดูนะครับ อันนี้ก็เรียกมัน
อร่อยมาก อร่อย
สมที่รอคอย <laughs> รอมานานมากกว่าจะมา
เข้าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแบบ มันเหมือนมีน้ำมะขามผสมด้วยอ่ะ
ใช่
กลมกลมกล่อม
น้ำจิ้มสูตรไทยสูตรสมุนไพรพี่น้อง
อร่อยครับ
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ
เลขคอมเมนต์เลยต้องลอง
ฮ้อนพี่น้อง วันนี้มันไม่หนาวเนาะ
เออ ตอนเช้าตื่นมาแบบ เขาไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ป้ากินให้ทันหนูนะเมืองฮ้อนห่วยๆอยู่
โอ้ยมันก็ร้อนเนาะ
เมืองพี่น้องล่ะสิเอาน้ำจิ้มให้พี่น้องเมือง
ควัน
มันจิ้มกับน้ำจิ้มมันจะแซ่บมากนะพี่น้อง น้ำจิ้มแบบข้นๆมากเลยนะเห็นบ่
เฮ้ยต้องลองต้องลอง แหมสมที่รอกันมานานเลยเนี่ย
ถึกใจไหม
ถูกใจ วันหยุดนะอย่างนี้เลย ในครอบครัวเนี่ย ทำง่ายๆเองอะ1 ขวดน้ำ1 ขวดนะครับ
น้ำซุปอะพี่น้อง1ขวดเนี่ยต่อน้ำ500 ถึง 600 มิลลิลิตรนะคะ อย่าเกินนี่แล้วก็อย่าหน่อยก็นี่ได้พี่น้องเด้อ
มันจะเต็มไม่นี่พอดีเลย
เพราะว่าอัตราส่วนที่เราจัดสรรมาให้มันพอดีเข้มข้นพอดีอร่อยแล้วค่ะ500 ถึง 600 มิลลิลิตรได้พี่น้องต่อ1ขวดของน้ำซุปแจ่วฮ้อนเนื้อหรือแจ่วฮ้อนหมูนะคะ
ใครกินเนื้อสั่งเนื้อ
ผู้ใดบ่กินเนื้อก็สั่งแจ่วฮ้อนหมู ผู้ใดกินเนื้อบ่กินหมูก็สั่งแจ่วฮ้อนเนื้อกินทั้งสองสั่งทั้งสองเลยจ้ะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นแพ็คคู่น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มของอิหล่าพากินนะคะ170 บาทส่งฟรีนะคะพี่น้องสำหรับลูกค้าที่โอนเงินเท่านั้นนะจ๊ะ
เมื่อกี้ลูกค้าที่รออยู่อ่ะ ค่อยโพสต์ไปเขาก็ มาสั่งละ คือเขาบอกเมื่อไหร่จะของเข้าอ่ะ
อร่อย พี่น้องทางใต้ทุกภาคนะคะอีสานใต้ออกเหนือตกตะวันออกตะวันตกเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ามากินกัน โอ้ลวกปาก มันฮ้อน
น้ำจิ้มมันนัวมาก
เนี่ยมันต้องใส่อัตราประมาณ500 ถึง 600 มิลลิลิตรนะ ซื้อโลดพี่น้องว่าต้องเสียเวลาในการไปต้มไปตุนเองเพราะว่าซื้อต้มตุนเองก็ใช้เวลาพี่น้อง ใช้เวลา1คืน ในการต้มในการตุนพี่น้อง นี่แหละหน้าหนาวกำลังสิมาแล้วพี่น้อง จัดเลยจ้ะ ต้อนรับกันไปเลย โปรโมชั่น 170 บาทส่งฟรีนี้ ให้ฮอดพี่เน่ะมกราคมด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า มากินข้าวลามากินมากินลูกมา จ้า บ่เห็นหน้าโดน
น้ำซุปอร่อยมาก
ถูกใจไหม
ถูกใจ สมที่รอมาตั้งหลายเดือน
ก็เป็นแม่สร้างสูตรแล้วก็ต้อง ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณที่แม่เพิ่นที่เสียสละเวลาในการที่ซอยและที่สำคัญนะคะ ต้องขอบคุณพี่สาวนะพี่เอนะคะ ขอบคุณพี่เอแล้วก็ ทีมงานนะคะ พี่ๆทุกคนที่ ซอยเฮ็ดให้ แจ่วฮ้อนเนื้อแล้วก็แจ่วฮ้อนหมูน้ำจิ้มนะคะ ประสบความสำเร็จในตามรสชาติที่หลาเคยขายนะพี่น้อง ต้องขอบคุณพี่เอหลายๆด้วยจ้ะเด้อ แซ่บ
รสชาติเป๊ะเวอร์ มันกินแล้วว่ามันใส่เยอะใช่ไหมแป๊บเดียวเองหมดไปครึ่งแล้ว
นี่แหละ มันมีเพื่อนกินมันก็จะกินได้เยอะนะหนูกินกับแม่กินอย่างเยอะเลย
โอ้
แซ่บหลาย หอนมือไว้อยู่เอาน้ำจิ้มดิบเข้าไปจ้ะ อร่อยกว่าหมูคุรุบุตะเจ้าอีกนะนี่ หมูสันคอนี่ บอกเลย
เราจะไปหาซื้อหมูคุรุบุตะเลยได้สันคอมาแทน
เพราะว่า คุรุบุตะเคยกินแล้วพี่น้องมันก็แซ่บของเพิ่นนี่แหละแต่ว่าสูตรสันคอไม่ได้นุ่มมันอร่อย แถมราคาบ่แพงจ้อย โบมานะลูกโบ พอกินไปถึง9 นาทีแล้วอ้วน
ฮะ เร็วเหมือนกันนะเนี่ย น้ำจิ้มมันพอดีเลยอะ เพราะว่ามันใส่มะขามด้วยมันเลยกลมกล่อมแล้วเครื่องปรุงมันมีแต่สมุนไพรหมดเลย
เป็นน้ำจิ้มไทยเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีข้าวคั่วด้วยป่ะ
มี
นั่นไง
ครบทุกอย่าง ผู้ใดมักขมก็ไปซื้อดีมาหยอดใส่เด้อจ้ะเด้อ กินไปเหงื่อแตกไป
หน้าหนาวอย่างนี้เลยนะ
ปีนี้หนูลุ้นอยู่ว่า จะได้ใส่เสื้อกันหนาวนานแค่ไหน ครับอย่าทายขาแม่เด้อขาสั่นทายขังเทิงเด้อลูก <laughs> จ้า
มีแฟนคลับแถวนี้ด้วย
ลูกละ เป็นบ้าแล้วเสียงเริ่มแตกแล้ว มีผู้สาวไปน้อยนี่เนาะเสียงแตกนุ่มเลยเด้อนั่นน่ะ ทั้งหอนทั้งแสบ เมื่อข่อยเงือดอยู่ติ้งติ้งอยู่พี่น้อง
หน้าหนาวแต่ร้อนลมไม่พัดเลย
ผมไม่พัดเลยวันนี้ เมื่อนี้นี่ฮ้อนอีหลีพี่น้องแย้มเช้านี่เย็นเนาะ ตกแรงมาก ร้อนแห้ง นะคะพี่น้องจ๋า อิหล่าฝากไว้ด้วยแล้วกันจ้ะพี่น้องจ๋าผลิตภัณฑ์ที่เป็นสูตรของแม่อิหล่าเองเด้อขายมา 20 ปีแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเป็นสูตรน้ำแจ่วฮ้อนของอิหล่าเด้อมีทั้งแจ่วฮ้อนเนื้อแล้วก็แจ่วฮ้อนหมูนะคะอันนี้แจ่วฮ้อนเนื้อนะคะพี่น้องจ๋าขนาด 250 ml แล้วก็น้ำจิ้ม 200 ml นะคะแพ็คคู่นี้เนื้อ 170 บาทส่งฟรีนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครไม่ชอบกินเนื้อไม่กินเนื้อเลยมีหมูนะคะในคลิปนี้ล่ะกินหมูให้เมืองเด้อพี่น้องเด้อนี่ จ้ะแจ่วฮ้อนหมู ขนาดเท่ากันนะพี่น้อง170 บาทแพ็คคู่นี้นะคะส่งฟรีได้พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากจะลองชิมความแซ่บความนัวสูตรของอิหล่าพากินกะทักแชทเข้ามาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อเอากินต่อไปที่นี่เฮาแล้วก็ที่พี่น้องสอบถามเข้ามาว่า เส้นคือเป็นตะเหนียวนุ่มแท้ใส่เส้นหอยหยัง กิเลนคู่เด้อพี่น้องเหนียวนุ่มอีหลีเส้นยี่ห้อนี้เด้อแมคโครมีขายจ้ะพี่น้อง
ยี่ห้อนี้นะ
เฮ็ดยำกะแซ่บ กินในแจ่วฮ้อนกะแซ่บเพราะเส้นมันเหนียวนุ่มอีหลีพี่น้อง อันนี้การันตีเลยนะคะ อย่าเห่าคนสวย คนสวยไม่เห่าลูก โอ้โหดูนี่ดิโอ้โหตอนไหม บ่ธรรมดา เอางี้เลยจ้ะ เอาแบบเน้นๆไปเลยจ้ะ
น้ำซุปนี่ต้องกินแล้วตอนร้อนๆอร่อยมาก
ก็สั่งเขาสิว่าแจ่วฮ้อนเดี๋ยวน้องอ้วน
นี่ไงใกล้ปีใหม่แล้วนี่ไง กำลังดีเลยสังสรรค์กันเนี่ย กินโลดเลย
บ่คือไผแล้วไม่เหมือนใครนะพี่น้องจ๋า รอบสองนี่เข้มข้นกว่าเดิมแล้วก็ ละเอียดมาก
ปั่นดีมาก
นัวพี่น้อง
ชิ้นใหญ่ๆเลย
ปกติไม่เห็นป้ากินแบบว่า หน้าตาละลิกละลีขนาดนี้เนี่ย แปลว่าเจ้าชอบมากนะเนี่ย ดีเนี่ยทำหมูด้วยเริ่มแรกจะทำแต่สูตรเนื้อเพราะเต็งเป็นคนชอบกินเนื้อ ดูไอ้น้องโบดิ ไปหอมสาวอยู่ข้างรถ โอ้ย อาปลาซดดูดิต้องซดบ่วงนี้เอาเหรอเอาบ่วงนี้ก็ได้ แน่นกว่า
ก็รสจากนี้เลยเต็มช้อนเลย
บ่วงหนูอ่ะแน่นเอียด แสบแห้ง โอ้โหตอนไหม ลูกค่อยโดนรถเหยียบไหมเนี่ย
เหรอมันอยู่ฝั่งนี้ไหม
เหรอ โอ้ก็ตอนไงแท้ โอ้ตอนใหญ่โพดเห็นว่าก็เลยปากกับบ่ยาวบ่ใหญ่ปานนั้นดอก บ่เป็นหยังความสามารถพิเศษ
บางคนก็ถาม แต่ถ้าไม่มีอย่างนี้นะ เพราะ ส่วนใหญ่มันซื้อไม่มันไม่รู้ที่ซื้อกันอ่ะ
อันนี้มันเป็นสูตร มันเป็นเมนูของคนภาคอีสาน แต่ละสูตรมันก็ไม่เหมือนกัน อันนี้สูตรที่หลาว่าคือไผ่เลยพี่น้องบอกเลยไม่เหมือนใคร กล้าบอกเลยเลย นั่งกินจนอิ่มอ่ะพี่น้อง
ชิ้นใหญ่มาก
พอปลาก็รวมแล้วกัดครึ่ง
ก้อยหั่นเป็นสองท่อนแล้ว
เหรอ
ยังเหลือเยอะเลยครับ
แซ่บ อร่อยมาก
เปลือกเขาไม่รู้ว่าต้องใส่ผักอะไรมั่ง
รู้
รู้ใช่ไหม
รู้
ผักบุ้ง
เราจะบาดกัน
ร้อนนะ
ทอดมาแล้วไง
สะดุ้งวึบ <laughs> ควันอยู่เลย มันก็ร้อน
กินร้อนๆอย่างเงี้ยถึงอร่อย
ใช่
โอ้ยมีแห้งยาวๆเลยพี่น้อง ยาว ยาว ยาวก็ว่ายาวๆเอาพาเต้นไม่เต้นเลย
<laughs>
แล้วพี่น้องจ๊ะที่หลากับแฟนกะมานั่งกินแซ่บๆนัวๆเป็นแบบ ธรรมชาติพี่น้องชีวิตของคนเฮานะ บ่ต้องประดิษฐ์ประดอยหยังก็อยากให้พี่น้องเห็นในฉากที่แบบว่ากินโดยที่ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยอะไรมากมายกินจังใดเว้าจังใดเฮ็ดจังใดกะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งกันจ๊ะๆตรงๆเลยพี่น้องก่อนที่จะจากกันไปหลับฝากไว้ด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๊ะ สำหรับใครที่อยากจะแซ่บอยากจะนัวน้ำแจ่วฮ้อนสูตรอิหล่าพากินนะคะพี่น้องจ๋าแพ็คคู่น้ำซุปแจ่วฮ้อนเนื้อและน้ำจิ้มนะคะเพียง170 บาทเท่านั้นส่งฟรีนี่พี่น้องมีทั้งเนื้อทั้งหมูด้วยพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจกะทักแชทแอดลิงก์ใต้คลิปมานะคะส่งฟรี170 บาทเด้อสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับสามีไปแล้วสวัสดีจ้า